ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะพบกับส้มโอนะคะ ร้านแว่นตากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปหากาแฟเย็นๆจิบกันค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะที่ส้มอัดวิดีโอเนาะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ทุกคนวันอาทิตย์ก็ช่วงนี้เป็นวันหยุดยาวนะคะ ของใครหลายๆคนนะคะส้มก็เลยจะพาไปนั่งจิบกาแฟเย็นๆกันนะคะ ทุกคนพอดีว่าเราดูในเพจนะคะ ดูตามเพจนะคะ ร้านนี้เนาะอยู่ในพัทยานี่แหละค่ะแต่เป็นร้านที่แบบว่าเขามีปลูกผักนะคะออร์แกนิกด้วยนะคะสำหรับใครนะคะ ลูกค้าที่ไปชิมกาแฟเขาแล้วนะคะ อยากจะนะคะ ไปชิมกาแฟชิมอาหารนะคะ อยากจะแบบว่าซื้อนะคะ ผักนะคะที่เขาปลูกนะคะ กลับบ้านมาทำอาหารด้วยก็ได้นะคะ น้องฟองนะคะอยู่ข้างหลังเนาะนี่นะคะสวัสดีค่ะ นะคะสาวสวยอยู่ข้างหลังนะคะ น้องนั่งข้างหลังที่นั่งประจำนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันนะคะ ที่ร้านกาแฟเลยนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกาแฟนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ถึงแล้วนะคะ อยู่ที่ Honey Dew นะคะ
แม่ลูก สายฟ้า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สวัสดีนะคะ เรามาถึงกันแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้มาหาแบบว่าจิบกาแฟนะคะ เย็นๆเนาะแล้วก็น้องฟองสั่งพิซซ่าไปนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เราทานอาหารว่างกันก่อนนะคะ
เออสายฟ้าได้
<laughs> ทานอาหารว่างกันก่อน นะคะ รอดูตอนอาหารเรามานะคะอาหารไม่เยอะค่ะทานกาแฟเบาๆนะคะ จิบกาแฟเบาๆแล้วก็สั่งพิซซ่านะคะ มาถาดหนึ่งเนาะเดี๋ยวไปดูผักกันค่ะทุกคนนะคะ อันนี้คือซุ้มนะคะ ผักนะคะ พอเราทานกาแฟเสร็จแล้วนะคะ คือที่คาเฟ่นี้นะคะ เขาก็จะปลูกผักนะคะ เพื่อที่จะไปทำไปปรุงอาหารนะคะ ทุกคนมี ซุ้มแรกๆนะคะ จะมีเมลอนนะคะ แต่ว่าพี่เขาปิดไปแล้ว ปิดซุ้มไปแล้วนะคะ แล้วก็ซุ้มตรงนั้นนะคะ จะเป็นมะเดื่อฝรั่งนะคะ แล้วก็ซุ้มนี้ค่ะ เป็น เดี๋ยวส้มจะพาเข้าไปดูเนาะ อันนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ ทุกคน นี่ นะคะ ดูสิทุกคน นี่มะเขือเทศอย่างนี้เลยนะคะ เนื้อแน่นๆเนาะ เนี่ย แบบดกๆทั้งนั้นเลยนะคะ คือพี่เขา คือดูจากวิดีโออ่ะ มันเหมือนไม่เห็นอะทุกคน มันเหมือนไม่ดกนะคะ แต่จริงๆแล้วอะ ดกมากนะคะ แบบ เห็นแล้วแบบ น่าไปปลูกนะคะ นี่คือเป็นการปลูกแบบว่า นู่นนู่นนู่นทุกคนแบบทุกต้นนะคะดกดกหมดเลยนะคะ ส้มจะให้ดูเนี่ยค่ะ ไม่ได้ลงดินนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ลงกระถางล้วนๆนะคะ คือดีอะเนาะแบบว่าเราสามารถแบบว่าเอาไปประยุกต์ใช้นะคะ เรามาชมแล้วเราก็แบบว่าใครอยากจะปลูกเนาะใส่กระถางคือได้เลยอะทุกคนใส่กระถางแล้วก็อันนี้เขาจะทำเป็นโรงเรือนนะคะ แต่ละโรงเนาะเดี๋ยวส้มพาไปดูโรงอื่นต่อนะคะ อันนี้คืออะไรอะคะ
เมลอน
อันนี้ก็เมลอนเนาะแต่มันยังไม่ออกลูกทุกคน อันนี้คือเมลอนนะคะ เนี่ยค่ะคือ จริงๆแล้วมันมีเยอะนะคะ แต่ว่าเขาปิดแล้วเนาะเราก็เกรงใจนะคะพอดีส้มมาช้านิดนึงนะคะ มาประมาณนี้เย็นแล้วนะคะ5 โมงกว่าๆเนาะ อันนี้จะเป็น อันนี้แตงเหรอป๊าป๊า
ไหน
ไอ้นี่
ส้มหมู
บวบ
บวบ บวบเหรอ
นู่นไงบวก
นี่นะคะ ทุกคนคือ
น้ำเต้า
<laughs> ส่วนใหญ่อ่ะพี่ฟอง present ให้ป้าป้านานาเขาดูหน่อยค่ะ
น้ำเต้าค่ะ
น้ำเต้าค่ะนะคะ
ฟักทองไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ฟักทอง
ไม่รู้ว่าลูกอะไร แตง
มันเป็นเหลืองๆอะ
แตง แตงแตงแต่มันแก่แล้วนะคะ แตงแตงอีกสายพันธุ์นึง อะไรเนี่ย
ฮะ butternut
ต้องดูตรงนี้ค่ะ butter <laughs> คือพวกคุณเดาแบบว่าเดาตลกมากเลย
Honey nut ยิ่งหนักไปกว่าเก่า
อันนี้น่าจะแตงจริง ๆนะคะ ดูจากใบนะคะ
อันนี้ฟักทอง
โอ้ยอยากพาทุกคนเข้าไปดูนะคะแบบ
เอ้ยอันนี้ก็บวบ
อันนี้อะไรนะ
บวบ
บวบจริงหรือเปล่า
จริง
butternut <laughs> ดู
บวบ
คนดูดูป้าย
นั่นแหละคือบวบ
นะ อันนี้ก็เขากำลังทำอยู่นะคะ ก็กำลังเหมือน รื้อหรือว่าทำใหม่ก็ไม่รู้นะคะ อาจจะเก็บเกี่ยวไปแล้วเนาะตรงนี้เนาะ นะคะ เรือนนี้เนาะ
เขาล็อกตู้ไว้
เขาทำดีมากเลยเนาะทำเป็นโรงเรือนนะคะ
อืม
คือแบบไม่ให้แมลงนะคะ เข้าไปใกล้แล้วก็ไม่ต้องใช้แบบว่าสารเคมีอะไรเยอะเลยอะทุกคน คือดีอะ อันนี้ถั่วใช่ไหม
เออ
หืม
มะเดื่อ
มะเดื่ออีกแล้วอ๋อมะเดื่อเราเคยเห็นแล้วนะคะ พี่ๆทางต่างประเทศเนาะเขาก็ถ่ายให้เราดูบ่อยๆเนาะแต่ว่าสำหรับคนไทยเนาะเผื่อใครยังไม่เห็นนะคะไปเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดูดีว่าเอออันนี้น่าถ่ายกว่าอันนู้นมันเหมือนมันไม่ค่อยชุ่มชื่นอะสดชื่นมากเลยค่ะ เห็นเขียวๆนี่ชอบมากเลยส้มโออะ
อันนั้นลูกมันสุกแล้ว
นี่นี่นี่อ๋อที่ว่าโรงเรือนอีกโรงเรือนหนึ่งลูกมันสุกแล้วนะคะ อันนี้ยังเขียวๆอยู่เลยนะคะ ทุกคน
ลูกมันใหญ่นั่นนะลูก
นี่ดูสิ สดชื่นมากเลยทุกคน พอเห็นเขียวๆอ่ะรู้สึกดีจังเลยนะคะ คือส้มอยากเข้าไปทุกโรงเลยจริง ๆ แต่ว่าพี่เขาปิดไปแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยววันหลังนะคะ เดี๋ยววันหน้าถ้าส้มมีโอกาสมานะคะ อันนี้เป็นมะเดื่อฝรั่งนะคะ ทุกคนลูกมันจะหวานเนาะถ้าพี่ๆที่อยู่หวานมากใช่ไหมป๊าแม่ไม่เคยกินน่ะ
อร่อย
นั่นแหละใช่ไหม
ข้างในมันจะเหมือนไอ้เนี่ยเนื้อแมงหวี่อะแม่
เนื้อแมงหวี่
เหมือนแบบ
ไม่เคยกินแมงหวี่เหรอ
เหมือนรังแ
ไม่รู้ว่าแม่ไม่เคยกินเนี่ยค่ะมะเดื่อฝรั่งนะคะเขาบอกว่ามันหวานแต่ส้มไม่เคยกินนะพี่ๆไหนอ๋อที่สุกแล้วเนาะเดี๋ยวส้มพาไปดูนะคะ
มันจะเป็นเงี้ย เนี่ยมันสุกอะ เนี่ย เนื้อมันสุกแล้วว่าเนี่ย
อันนั้นที่สุกแล้วเนาะลูกมันจะแดงๆแบบนั้น
อืม เนี่ย
มันกินได้เหรอ ไหนป้าลองเด็ดชิมอันนึงสิ
ได้ บ้าฉีดยาหรือเปล่า
ไม่ใช่สิ
ไม่เอา
เขาทำลงเลยไม่เอาก็ไม่เอาแต่ว่าคือแม่อยากรู้จังเลยอ่ะมันรสชาติเป็นยังไง
ป้าไม่ฉีด มันจะหวานข้างในอ่ะป้าเคยชิมแล้ว
หรอ
หวานมาก
แม่ไม่เคยกินนะคะ
อืม
ส้มไม่เคยกินนะคะพี่ๆน้องๆทุกคนส้มไม่เคยกินเนาะแต่ว่าพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะพี่ๆเขาเคยถ่ายส้มดูอยู่เนาะมะเดื่อฝรั่งเนี่ย แต่จริงๆส้มอยากถ่ายพืชผักไทยให้พี่ๆเขาดูบ้างนะคะจริงๆแล้วแต่ว่าอันนี้เขาก็ปลูกแบบพวกเมลอนพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยทุกคนพี่ เขาปลูกใส่แบบ วงล้อเนาะ คือทุกๆอย่างนะคะแบบ ไม่ค่อยจะได้ลงดินเลยนะแล้วก็ มันง่ายนะคะกับ มันง่ายต่อการดูแล นะคะถ้าใครจะทำบ้างนะคะนำไปใช้นำไปทำนำไปปลูกอะดีมากๆสมมติว่าเรามีหนึ่งโรงเรือนเนี่ยเราสามารถปลูกได้หลายอย่างเนาะเอาจริงๆแล้วอะ
อืม ผสมผสานกันเลย
ผสมผสานเลยก็ได้นะคะแต่นี่เขาแยกนะคะทุกคนแยกเป็นแต่ละชนิดเลยนะคะเป็นไงคะลูกได้กี่อย่างวันนี้ได้ไม่กี่อย่างเองเนาะแต่ได้กินอิ่ม <laughs> โน่นเลยนะคะแบบว่าสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะอันนี้คือ ก็ไม่น่าเชื่อเนาะว่ามันแบบว่าจะอยู่ใน พัทยานะคะทุกคน เขาก็เอาผลผลิตอะค่ะทุกคนไปขายตรงที่คาเฟ่เมื่อกี้ที่เรานั่งด้วยนะคะก็จะมีพวก มีฟักทองด้วยนะ เมื่อกี้นะคะมีอะไรอะมีมะเขือเทศนะคะที่ส้มพาเข้าไปดูก่อนหน้านี้นะคะเสียงนกเสียงกานะคะฝั่งนี้ก็จะเป็น ต้นดอกไม้นะคะที่เป็นสีม่วงๆอะทุกคน เวลามันออกดอกแล้วสวยมากๆเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยนะคะ เนี่ย ยาวไปถึงหน้า ตรงโน้นเลยนะคะหน้าสวนเลยเนี่ยค่ะอันนี้ ลูกเริ่มโตแล้ว นะคะเข้าไปขายตรงในคาเฟ่ด้วยเมลอนเนี่ยเมื่อกี้ส้มก็เห็นนะคะในส่วนที่เขาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ อันนี้กำลังลงใหม่
มีขึ้นช่าย
<laughs> นี่ปลูกขึ้นช่ายด้วย <laughs> เห็นแล้วป๊าป๊า อันนี้หมดแล้วนะคะ เนาะเป็นโรงเรือนที่ติดกับคาเฟ่เลยแต่ว่าเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะคะตรงนี้ก็เลยรื้อออกแล้วอาจจะทำใหม่นะคะตรงนี้ อันนี้เราเข้าข้างหลังเนาะตอนแรกเรามาเนี่ยเราเข้าข้างหน้านะคะข้างหลังก็จะประมาณเนี้ย มีน้ำนะคะเย็นๆโอ้เสาค่ะเสา โอเคนะคะ